ฮัลโหล มานอกเมือง เห็นบ่ขาวๆ อันหนองตอนนั้นน่ะ มื้อนี้บ่งามมื้อนี้ ลบ 21 คือสิมาประมาณ 30 ลมเข้ามานี่ ถนนไฮเวย์ บ่หนาวปานใดมื้อนี้ พุ้นแดดอยู่พุ้นไกลๆ พุ้น พุ้นน่ะ ยืนมาเดินยนต์นะ มาถ่ายเรื่อยๆ ดอก บ่อนสถานที่ข้อยถ่าย ยนต์เฮลิคอปเตอร์อยู่เพิ่นน่ะ บ่หนาวปานใด ฮัลโหล ออกจากนี่แล้ว นี่ หิมะ หะมิ บ่เห็นเฮลิคอปเตอร์ ทางไฮเวย์มีบ่ บ่มี บ่มี เนาะ ไฮเวย์ 70 กิโลเมตรต่อ hour งามบ่นะ ถนน ข้างถนน คัก โอเค สิไปหนองบัดนี้ นี่เบิ่งหนองก่อน หนองน้ำ ยามแล้งมาหลิ้นน้ำอุ่น คนก็มา อ๋อ โปลิส เอ้ เบิ่งหนองเนี่ยนะ สิไต่หลังน้ำให้เบิ่ง โอ้ เขาไปหลิ้นดูเบิ่งทางข้างนี้เด้ บ่เห็นดอกมันขาวเด้ ไต่หลังน้ำฮอดพุ้น ฟากข้างนะ สิประมาณ 500 เมตร หนองอันนี้ เลคคาตาลีนเด้ เด้ บ่มีมนมีก้นก็ไต่หลังน้ำได้ บูด <laughs> บ่หนาวปานใด ลบ 22 คือสิ 30 นี่แหละ บ่หนาว ย่างไปโดนๆ นี่เหื่อออกนี่เด้ เด้ โอ้ เห็นเด้ เห็นเด้ คักบ่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หนองอันนี้ ไต่หลังน้ำก็ได้ ย่างเด้ บ่มีมนมีก้นก็ต่างไต่ได้ ว่างหันมาแต่พุ้น เดินยนต์นั่นนะ สนามบิน Airport Regional Airport เฮือนงามบ่พุ่นน่ะ เฮือนใกล้น้ำอันนี้ นี่ นี่ กระตกนี่มันลุนี่ตายเลยนี่ พุ่นน่ะ นี่เขาย่างพุ่นน่ะ ไต่หลังน้ำเลยนี่ อยู่ในหนองน้ำอันนี้ เฮ้ย เฮือนงามขนาดพุ่นน่ะ เอ้ย ไผเลยมันมา บ่เป็นหยังดอก บ่แข็งดอก แต่นกแต่มันยังบ่ตาย บ่ได้หนาวเนี่ยนะ ขย่าง ย่างหมดฮอดฟากข้างนั้นฮะ คือสิเหื่อออก แต่สำคัญระวังมือ ตีน หู เนี่ย งามบ่นะ ยามนั้นก็มาพายเฮือในยามเดือนจุลาย เดือน 7 อุ่นๆ ปลาก็มีเนี่ยนะ แหนอยู่ในนี่ วีด แหนบ้านเฮา มื้อนี้บ่งามเพราะว่ามันบ่แดด คักบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 เจ้าบ่มีก้นมีมน เจ้าก็ย่างหลังน้ำได้นะ เลิกก็สิประมาณแมตรหนึ่งอย่างน้อย อันนั้นน้ำแข็งอะนะ หรือกว่า โอเค ให้เบิ่งส่ำนี้ อย่าเบิ่งหลายมันสิเบื่อ งามเนาะ มันแดดออกนะคักกว่า